ที่แห่งนี้มีความสุข
สนุกกับการเรียนรู้ เราพร้อมจะเรียนรู้ในโลกกว้าง อย่างสร้างสรรค์
อิสระ และไลฟ์สไตล์ที่แตกต่างกัน
โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขต สอง ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งร้อย หมู่ สี่ ตำบลบ่อแก้ว อำเภอสะเมิง จังหวัดเชียงใหม่ สีประจำโรงเรียนสีแดง ขาว โดยการบริหารงานของนางสาวนฤศร คันธสีมา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแม่ยางห้า มีจำนวนบุคลากรทั้งหมด ยี่สิบแปด คน มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด สองร้อยแปดสิบหก คน แบ่งออกเป็นโรงเรียนบ้านแม่ยางห้า สองร้อยสี่สิบเอ็ด คน และสาขาบ้านเด่นห้อม สี่สิบห้า คน โดยแบ่งกลุ่มบริหารงานออกเป็น สี่ ฝ่าย ได้แก่ กลุ่มบริหารงานวิชาการนายเมธี วันวงศ์ หัวหน้างาน กลุ่มบริหารงานงบประมาณและแผนงานนางจินตนา ประเสริฐวงศ์พนา กลุ่มบริหารงานบุคคลนางลำดวน มุ่งทำดีและกลุ่มบริหารงานทั่วไปนายยงยุทธ จันแจ่ม คณะครูโรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง ครูวิชุดา ดาวหาร ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สาม ครูนันพัฒน์ ต้นภู ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูฉัตรระพีล่าแก้ว ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูนยนา สมจิตแก้ว ครูเสาวนี จละ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูกาญจนาบุญเป็ง ครูนิพาพร ชื่นชูภาพ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ครูจินตนา ประเสริฐวงศ์พนา เชษฐ์ ไกลถิ่น ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า ครูลำดวน มุ่งทำดี ครูสอนชัย ปัญโย ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หก ครูยงยุทธ จันแจ่ม ครูขวัญฤทัย จันแจ่ม ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูอู่ทอง ชัยมูล ครูกิติกร ศรีนวล ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สอง ครูเมธี วันวงศ์ ครูวีรวุฒิ ชัยวงศ์ญาติ ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ครูชนิษฐา สารปา ครูนิติพงษ์ หาวงศ์นันท์ ครูโรงเรียนบ้านแม่ยางห้า สาขาบ้านเด่นห้อม ครูประจำชั้นอนุบาลปีที่สอง และสาม ครูรสริน เกษมพงษ์พันธ์ ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูผกาพันธ์ ธานตา ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สอง ครูวรรณพร เวนวล ครูประจำชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ครูธัญชนก หงส์ประสิทธิ์ บุคลากรทางการศึกษาเจ้าหน้าที่ธุรการ นางนิภาพร ชื่นชูภาพ นางสาววรรณพร เวนวล นักการภารโรงนายศักดิ์สน พิทักษ์คีรีภูมิ นายวรพล อัมพาประเสริฐ โรงเรียนได้ดำเนินการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา โดยยึดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เป็นกรอบแนวทางหลัก และปรับให้สอดคล้องกับบริบทของชุมชน วัฒนธรรม ทรัพยากร และศักยภาพของผู้เรียน โดยเน้นกระบวนการมีส่วนร่วมจากครูทุกกลุ่มสาระ และภาคีเครือข่าย เช่น ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง และหน่วยงานท้องถิ่น โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า มุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะชีวิตและทักษะศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ผ่านแนวทาง การจัดการเรียนรู้เชิงรุก หรือ Active Learning เราปรับเปลี่ยนบทบาทครูจากผู้ถ่ายทอดความรู้ เป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ และเปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้คิด วิเคราะห์ ลงมือทำ และสื่อสารอย่างสร้างสรรค์ โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า สนับสนุนแนวคิด หนึ่งครู หนึ่งนวัตกรรม โดยส่งเสริมให้ครูทุกคนพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับบริบทของผู้เรียนบนพื้นที่สูง โดยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในรูปแบบ พี แอล ซี สนับสนุนทรัพยากร และติดตามผลอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้นวัตกรรมตอบโจทย์การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ดำเนินการจัดการเรียนรวมโดยยึดหลักทุกคนเรียนได้ ส่งเสริมให้เด็กทุกคนได้รับโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียม ไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังเราปรับแผนการเรียนรู้ให้เหมาะกับศักยภาพของแต่ละคน ใช้สื่อหลากหลาย และมีครูดูแลอย่างใกล้ชิด เพื่อให้ข้อจำกัดเป็นอุปสรรคน้อยที่สุด โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ส่งเสริมกิจกรรมแนะแนวอย่างต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้เรียนทั้งด้านอารมณ์สังคม การเรียนรู้ และการวางแผนชีวิตอย่างเป็นระบบ กิจกรรมแนะแนวของเราเชื่อมโยงกับบริบทชุมชนชาติพันธุ์ และเน้นให้เด็กค้นพบตนเอง รู้จักวางเป้าหมาย และเตรียมความพร้อมสู่อนาคตอย่างมั่นใจ โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ส่งเสริมการจัดการศึกษาปฐมวัย โดยมุ่งเน้นการพัฒนาเด็กอย่างรอบด้าน ทั้งด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เราใช้กิจกรรมผ่านการเล่นตามวัยจริง บูรณาการกับวัฒนธรรมชุมชน และดูแลด้วยความรัก เพื่อวางรากฐานที่มั่นคง ในการเรียนรู้ตลอดชีวิต โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ดำเนินงานตามนโยบายจุดเน้นของสพฐ และสพป เชียงใหม่ เขตสองอย่างครบถ้วน ทั้งด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การพัฒนาอ่านออกเขียนได้ และการเสริมสร้างคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เราพัฒนาการเรียนรู้ด้วย Active Learning เน้นทักษะการคิดวิเคราะห์ และประเมินผลอย่างต่อเนื่อง จัดกิจกรรมอ่านทุกวัน เขียนทุกชั่วโมง และพัฒนาแผนการสอนเฉพาะราย ส่งเสริมการเรียนรวม จัดสื่อและเครื่องมือให้เหมาะกับผู้เรียนหลากหลายกลุ่ม ดำเนินกิจกรรมโฮมรูมแนะแนว และพัฒนาทักษะชีวิตตามวัย ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ ออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นทักษะปฏิบัติจริง และการเรียนรู้จากชุมชน จัดกิจกรรมธำรงวัฒนธรรมชาติพันธุ์ และโครงการจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน ใช้สื่อดิจิทัล เช่น Canva YouTube แพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆ และกระตุ้นการใช้ เอ ไอ อย่างสร้างสรรค์ สนับสนุนครูหนึ่งคนหนึ่งนวัตกรรมสร้าง พี แอล ซี อย่างต่อเนื่อง และมีระบบโคชชิ่งดูแลคุณภาพการสอน และในช่วงเปิดภาคเรียนที่ผ่านมา โรงเรียนได้อบรมครูเรื่องการใช้โปรแกรม คิวอินโฟ เพื่อบริหารงานวิชาการ เช่น การวิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ การวางแผนการสอน และการติดตามผลการเรียนรู้ของผู้เรียนอย่างมีประสิทธิภาพ ได้จัดการประชุมผู้ปกครองในการเปิดภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยได้แจ้งเรื่องสำคัญต่างๆ ให้กับผู้ปกครอง อาทิ แนวทางการจัดการเรียนการสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ระเบียบวินัย และมาตรการความปลอดภัยของนักเรียน พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ผู้ปกครองมีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น และร่วมมือกับโรงเรียนและชุมชนในการพัฒนาโรงเรียนให้มีความพร้อมในการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนบ้านแม่ยางห้าให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนเป็นอันดับแรก โดยมีการจัดทำแผนเผชิญเหตุ ซ้อมอพยพกรณีเกิดภัยพิบัติ และการดูแลระบบทางเดิน ระบบไฟฟ้า และพื้นที่เสี่ยงในโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ โรงเรียนบ้านแม่ยางห้า ขับเคลื่อนนโยบายจุดเน้นของสพฐ และสพบ เชียงใหม่ เขตสอง ด้วยนโยบายเรียนดี มีความสุข เพื่อให้เด็กทุกคนได้รับการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ มีผลสัมฤทธิ์ที่ดี มีทักษะชีวิตพร้อมความปลอดภัยและเติบโตอย่างยั่งยืน